สวัสดียามเช้าจ้าพี่น้อง ตื่นขึ้นเช้าก็ได้ฟังธรรมะ <laughs> ป่าฝาจอบรรลุธรรมแล้ว <laughs> อยู่นอนอยู่ไกลวัดเนาะ
ทำเลย
หนาวแห้งแต่ว่าเมื่อคืนนอนอิ่มมาป๋าจอยบ่ได้ย่านสร้างเพราะว่ามีนี่แหมมีคนกันไว้อยู่ <laughs> มีทหารบังไว้ให้ข่อยเลยนอนอุ่นใจ ก็สั่งขอนอนบ่หลับเด้ เจ้าตื่นมาหยังตีสองตีสาม
ไป
แม่นเสียงเจ้าบ่จักแล้วข่อยได้ยิน
โอ้เหี่ยว
ตีมาโรงโค้งเคงอยู่น่ะ
โอ้เหี่ยวขึ้นหนึ่งสองสามเทื่อพุ่น
บรรยากาศดีมาก
สามสี่เทื่อพุ่น เย็นจังซี่นั่นเว้ย
ได้ยินเสียงมันสตาร์ทเครื่องแล้วป้าเจ้า
โอ้น่ะจำน่ะเฮ็ดให้เป็น
เบิ่งอันทพอเราอยู่ข้างสวนเราเก็บผักมาให้ผักงามงาม ผัก อืม
โอ้
มื้อนี้เฮามีข้าวเหนียวเด้อจ้าหนึ่งเรียบร้อยจ้า บรรยากาศยามเช้าแต่ยังไม่รู้ว่าเราจะกินอะไร ให้ปลาตะวันไป ซื้อไส้กรอกมาย่างสิได้ย่างบ่วูไฟดับแล้วเห็นบ่
ไหนกันนะ
บรรยากาศ ไส้กรอกร้อนๆ บ้านเฮาก็ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง กินข้าวกินข้าว นั่นกล้องข้าวติ
ไหนกล้องเขา
นั่นเดสีชมพูนั่นเดหนึ่งข้าวใส่กระตับโอกระตับพะนะกระติบ
ฟิง
ถึงผมจะหน้าโหดผมก็อยู่ในโหมดสีชมพู
ใส่กรอกว่าได้ปิ้งเบิดเด้
บ่ปิ้งหมดก็บ่ก็หมดดอกจำนั่นล่ะ
ข่อยลองเอาผักอีตูลาวม่วนใส่ปลาแดกบองแซ่บๆ
งั้นแลบเลยเนาะ
ถ้าเราบ่อยู่ว่าหยังก็ไปเก็บกินได้
เอา
บ้านเฮาก็ส่ำนี้ล่ะพี่น้องกินข้าวแล้ว
เออนี่
เลยบอกว่าเดี๋ยว
ก็จะได้ลุยงาน
เดี๋ยว
โอ้บุฟเฟ่ อยากกินม่วนกินเลยเนี่ยเป็นไหน
ปลอดสาร เป็นโยนเป็นบดิ่งมาพา
มึงเอาเอามึงเชื่อมมันนั่นเลยเชื่อม
ใส่กรอกฮ้อนๆกินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆคุยปลาแดกบอง
ห่อนฮ้อน
ห้ามเป่าเด้อ
คือบ่ค่อยอยากเข้าแท้เป็นจังไดวะ
เป็นไหนถิ่มเขาถิ่มน้ำบ่คือคืนหอนเมีย
อ๋อเออเนาะ
เนี่ยป้าจอคิดหอนเมีย ป้าจออดเอาไก่สิได้กลับบ้านแล้ว
เฮ้ย ก็ดีเด้อเด้อนั่น
ผมมีเมียให้คิดฮอดวะ
<laughs> ผู้ลางคนมื้ออื่นก็สิได้กลับแล้วเนาะ
โดย
ไปก่อนหมู่เนาะ
ของเขาของเขา
มื้ออื่นพี่ตุ้มตามก็กลับบ้านแล้วเนาะ
เนี่ยของหวาน
เฮ้ยเบิ่งพ่อใหญ่นี่มักบักพริกคัก
เฮ้ยมดดำมันได้ใส่นี่
จกเขาใส่จานให้เพิ่นแม่ตี
เอามาพี่มาพี่มานั่งพี่ เอ้าเลยจกอืม
เห็นบ่เฮาเอาใส่กระติงสิมันควรห่วยๆเลยเนาะ
อืม
มันเก็บความร้อน
อ้าว
เบียร์เอ้ยเบียร์มาเด้อขัดผ้าขาวอีกแล้ว
อ่ะ
อาเบียร์มันขัดผ้าขาวอีกแล้วอาเบียร์
ตัว กำมือใส่กันหลด
บ้านเฮาก็ส่ำนี้ล่ะพี่น้องเอ้ย
อ่า
คุยปลาแดกบองกับข้าวเหนียวฮ้อนๆบัดนี้เอ้ยเข้ากันปานหยัง
แม่น
เบียร์มันกินข้าวเหนียวบ่เป็นมันติดมือ
ข้าวเจ้าก็ยัง มันช่วงขัดผ้าขาวเนาะ
เดี๋ยวนี้หัวไปให้ถือให้พอ
เนี่ยฮ้อยหยังติเฮาล่ะขึ้นนำว่าติ
อย่าเฮ็ดอีกจักเทียเด้อ
เออหามห่อมานะพี่อย่าทำร้ายผมเลยมันว่า พี่อย่าบังคับผมมันว่าให้กินข้าวเนาะ บ่ลังเทื่อนะ ผมหิวข้าวผมกินก่อนเด้อมันว่า
เออ
อันละห้าบาทไหม
อิหยังใส่กล่องนะ
อืม
เอาคือถูกแท้